สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบเจอกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาวาดรูปกันต่อนะคะ ครูปูจุฑามาศศรีรันนะคะ ก็จะมาแบ่งปันความรู้นะคะ ด้านศิลปะการวาดรูปให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็ด้านแฟชั่นดีไซน์ด้วยนะคะ มาฝึกวาดรูปกันนะคะ อยากวาดรูปเก่งช่องนี้ตอบโจทย์นะคะ หวังว่า ครูปูจะมาเป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนอยากลุกขึ้นมาวาดรูปกันนะคะ วันนี้เรามาวาดกันต่อนะคะ ไปวาด นางเอก คอนเทนต์ในวันนี้นะคะ ไปวาด คังคุไบ นะคะ นางเอกนะคะ คังคุไบกันนะคะ คอนเทนต์ <laughs> อะไรนะคะครูปูนึกไม่ออกแล้ว ไปวาดนางเอกคังคุไบกัน ไปวาดนางเอกคังคุไบไปกับใบสัมผัส กันนะคะ ไปวาดนางเอกคังคุไบนะคะ เดี๋ยวเรามา อะไรดีนะคะ อ้าวลืมขออภัยค่ะ เราก็มาระบายแสงเงากันนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาระบายแสงเงากันนะคะ โดยไม่ใช้ paper stamp นะคะ วันนี้ครูปูก็จะมา วาดต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ใครเพิ่งเข้ามาดูมาชมคลิปนี้นะคะ ก็ ลองย้อน ลองกลับไปดูคลิปที่แล้วนะคะครูปูเพิ่งลงคลิปไปเมื่อวานนี้นะคะ วันนี้ก็จะมาระบายแสงเงาให้ดูกันนะคะ จะได้ มี ความคิดที่แบบว่าอยากลุกขึ้นมาวาดรูปกันนะคะ นี่ครูปูจะใช้ดินสอกด HB นะคะ ระบายนะคะ เบาๆนะคะ ให้ทั่ว แล้วก็ระบายช่วงจมูกนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ระบายไปเลยนะคะ ใช้น้ำหนักมือแบบ เบาๆให้แสงเงาเท่ากันนะคะ เบาๆแบบ น้ำหนักมือนะคะ ให้ เบาๆแล้วก็แสงเงานะคะ เท่ากันนะคะ อยู่ที่เราบังคับน้ำหนักมือนะคะ แสงเงา นะคะ เราระบายเนี่ย ก็เกิดจากการที่เราบังคับน้ำหนักมือนะคะ ครูจะใช้ดินสอ กด HB นะคะ เพราะว่าจะเบาหน่อยนะคะ ไม่เข้มมากนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยววันนี้เรามาวาด แรงเงากันนะคะ ตัวช่วยไม่ใช้ paper stamp เลยนะคะ ก็ สไตล์นี้นะคะครูปูก็แบบ ลองฝึกวาดดูนะคะ หลากหลายสไตล์นะคะ แล้วค่ะเรามาใส่เส้นผมกันนะคะ เราจะมาดูเส้นผมกันนะคะ ระบายช่วงที่เข้มไปก่อนเลยนะคะ เพื่อผลักน้ำหนักออกมานะคะ อันนี้ก็เป็นรูป วงกลมนะคะ ติดเพชรนะคะ ช่วงนี้นะคะ ระบายช่วงคอนะคะ ช่วงปากก่อนนะคะ ให้เสร็จทีละอย่างนะคะ ระบายช่วงปากนะคะ เราสามารถ ใช้ตัวช่วยคือ ยางลบดินน้ำมันนะคะยางลบดินน้ำมันนะคะ จุ่มออกได้นะคะ ถ้าเกิดเข้มเกินไปนะคะ ถ้าเข้มเกินไปก็จุ่มออกนะคะ วันนี้เรามาระบายผมแล้วก็ แสงเงากันนะคะ เดี๋ยวครูจะรีบวาดผมนะคะ เพื่อให้ เสร็จเรียบร้อยอย่างรวดเร็วนะคะ ระบายไปตามทิศทางของผมเลยค่ะ หนักเบาเราบังคับน้ำหนักมือเอานะคะ หนักเบาอยู่ที่เราบังคับน้ำหนักมือนะคะ เดี๋ยวเราใช้ ดินสอกด 4B ช่วย อีกทีนึงนะคะ ตอนนี้ระบายไปก่อนนะคะ ระบายไปตามทิศทางของเส้นผมนะคะ อุ๊ย ขอไป <laughs> ขอไปค่ะดินสอหักอีกแล้ว คราวนี้ HB นะคะ ไม่ใช่ 4B กดหนักไปหน่อยนะคะ มือหนักนะคะ ยั้งมือไม่อยู่นะคะ ดินสอหัก อันนี้นะคะ ทิศทางของผมนะคะ มาทางนี้นะคะ ลงไปก่อนเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยว เรามาใส่ ให้ เข้มขึ้นทีหลังได้นะคะ ช่วงไหนเข้มนะคะ เราก็ ระบายนะคะ รู้สึกว่าปากจะ เข้มไปนะคะ ครูปูจะกด ออกหน่อยนะคะ คราวนี้เรามาลง ตัดเส้นหน่อยนะคะ ตัดเส้นริมฝีปาก บนล่างนะคะ นี่จะออก จะทำให้ปากดู อมยิ้มนิดๆนะคะ capture นะคะ จับภาพให้ได้แล้วก็จับอารมณ์ความรู้สึกของภาพด้วยนะคะ เวลาวาดภาพคนนะคะ ก็ต้อง ดึงอารมณ์ความรู้สึกของภาพออกมาให้ได้ด้วยนะคะ เธอก็จะได้ดูหน้า อมยิ้มหน้าหวานอะไรแบบนี้อะค่ะ นะคะ ครูจะ โอ้ ขอไปค่ะ <sighs> ตลอดเลยค่ะ นี่นะคะ ลงใช้ดินสอกดนะคะ 4B นะคะ ช่วยนะคะ ก็ระบายเบาๆนะคะ ช่วงปาก ช่วงนี้นะคะ เน้นแสงเงาขึ้นมานะคะ เน้นผมไปเลยนะคะ ลากเส้นผมไปเลย ระบายเส้นผมไปเลยนะคะ แบบ รวดเร็วเลยนะคะ กดน้ำหนักขึ้นมานะคะ ตรงช่วงนี้เหมือนกับสีผมที่แบบ ย้อมผมมาอะไรแบบนี้นะคะ สีจะออกน้ำตาลนะคะ ดังนั้นก็จะต้องเบามือหน่อยนะคะ สังเกตนะคะ การสังเกตรายละเอียดแล้วก็ แยกแยะแสงเงานะคะ ให้ชัดเจนนะคะ เราก็สามารถวาดรูปได้ง่ายขึ้นนะคะ ขาวเทาดำจำกันง่ายๆ สไตล์ครูปูลืมกันแล้วหรือยังคะ ใครที่เข้ามาฟังกันบ่อยๆนะคะ ครูก็จะ บอกไว้ทุกครั้งนะคะว่า น้ำหนักขาวเทาดำเนี่ยค่ะ แยกน้ำหนักให้ออกนะคะ จากประสบการณ์ที่ครูปูฝึกฝนมาด้วยตนเองนะคะ ก็ เนี่ยแหละค่ะ ความชัดเจนมันอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ขาวเทาดำ ถ้าเราแยกน้ำหนักออกนะคะ มันก็จะทำให้เราวาดรูปง่ายขึ้นนะคะ แยก3น้ำหนักนี้ให้ออกแค่นั้นเองค่ะ นะคะ ช่วงไหนเป็น สีดำสีเทาอะไรแบบนี้ นะคะ เราก็จะวาดได้ง่ายขึ้นนะคะ วันนี้มาวาดตามคำขอของ FC นะคะ บอกว่าขอให้ครูปูวาดรูป Alia Bhatt หน่อยนะคะ ในคังคุไบนะคะ ก็วันนี้ก็มาลงแสงเงาให้ดูกันนะคะ เป็นภาพแบบง่ายๆนะคะ ทุกคนสามารถวาดได้เลยเห็นไหมคะ เส้นอะไรก็เราก็ดูตามแบบเลยนะคะ ทิศทางของเส้นผมนะคะ ไปทางไหนนะคะ เราก็ดูตามแบบไปเลยนะคะ ค่อยมาลงช่วงเข้มอีกทีหนึ่งนะคะ ในคลิปครูปูก็จะแบบวาดแบบเร็วมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าวิดีโอตัดก็มันจะต้องต่อ ตัดต่อยังไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้ <laughs> ทำมาตั้งนานแล้วนะคะ ยังตัดต่อวิดีโอไม่ได้เลยค่ะ โอเค ดูทิศทางของเส้นผมนะคะ แล้วก็ลงแสงเงานะคะที่คอนะคะ อันนี้ก็ค่อยๆลงแสงเงานะคะ ช่วงนี้นะคะ เพื่อให้มีความมันวาวของแก้มนะคะ เหมือนกับเธอแต่งหน้าโดยลงไฮไลท์นะคะ ก็จะเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ อันนี้นะคะ เราก็ลากเส้นไปนะคะ ระบายช่วงคอและคางนะคะ ให้ผลักน้ำหนักออกมานะคะ ตรงนี้ก็จะมีแสงเงาลงมาหน่อยนะคะ ระบายแสงเงานะคะ ช่วงแสงเงานะคะ ลูกตาต้องให้ดูกลมสวยนะคะ ระบายช่วงหูนะคะ เป็นแบบสเก็ตนะคะ แบบว่ารวดเร็วนะคะ ระบายเพื่อให้เน้นตรงนี้นะคะ เข้มขึ้นมานะคะ ผมนะคะ เน้นตรงนี้นะคะ ช่วงสร้อยคอนะคะ ช่วงแสงเงาตรงนี้นะคะ ระบายช่วง ไหปลาร้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะสร้อยคอนะคะ ระบายช่วง คอกับคางนะคะ ช่วงนี้เน้นเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ ผลักน้ำหนักนะคะ ตรงนี้ก็เป็นแสงเงาที่ เป็น ประตูหรือว่าฝาผนังนะคะ ถ้าเข้มเกินไปนะคะ จุ่มด้วย ยางลบดินน้ำมันนะคะ เส้น สังเกตเส้นนะคะ เราปรับแต่งเส้นได้นะคะ สังเกตเส้นให้เหมือนที่สุดเลยนะคะ รายละเอียดนะคะ ปลีกย่อยนะคะ แล้วเราก็จะวาดออกมาได้ใกล้เคียงที่สุดนะคะ อันนี้เป็นสไตล์แบบ ระบายแสงเงานะคะ มองเห็นกันหรือเปล่าคะ ช่วงนี้ช่วงจมูกนะคะ ต้องระบายขึ้นมานะคะ จมูก เป็นยังไงบ้างคะ ก็ วันนี้ครูปูก็จะมาวาดให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจนะคะ ให้ใครหลายๆคนอยากลุกขึ้นมาวาดรูปกันนะคะ ก็ ลงไว้แค่นี้แหละค่ะ นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ครูปูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ